ก็ไม่รู้ว่าเหตุใดที่ทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็ไม่มีโลกของเธอต่างกับฉันมากมาย เหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกัน หากถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหม ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์ ฉันเองก็ไม่เคยเข้าใจ เธอไม่ใช่คนที่ฉันคิด เธอไม่ใช่คนที่ฉันฝัน เธอเป็นมากกว่านั้น ก็ไม่รู้ว่าเหตุใดที่ทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอก็มีโลกของเธอต่างกับฉันมากมาย เหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกัน หากถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหม จะตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์ อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ และจะขอมีเธอ อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ เป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจทุกๆท่านในค่ำคืนของ การอยู่ภายใต้วิกฤตการณ์การกักตัวอยู่ที่บ้าน นะครับเพื่อต้านเชื้อไวรัสโควิดโคโรนา สองพันสิบเก้า นี่เองนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนที่ ไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงเทศกาลแล้วก็ไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงนี้นะครับแต่ละท่านที่อยู่ที่กรุงเทพ ที่อยู่ต่างจังหวัด ถ้าจะเดินทางกลับมาบางจังหวัดก็มีการปิดจังหวัดห้ามเข้าไปแล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับในค่ำคืนนี้กับบทเพลงที่ผ่านมานะครับของพี่สุเมธอันตปังครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ